สวัสดีครับ ผมนาย Suriya Suvanmanee วันนี้จะมาแสดงวิธีการสวมเฝือกดามคอให้ผู้บาดเจ็บนะครับ ก่อนสวมเฝือกดามคอต้องจัดให้ผู้บาดเจ็บอยู่ในท่า neutral position นะครับ คือศีรษะอยู่ในแนวกึ่งกลางของลำตัวนะครับ ไม่หันหรือเอียงไปทางใดไม่ก้มหรือเงยนะครับทำได้โดยลากเส้นสมมุตินะครับ ผ่านขอบบนของใบหู ผ่านติ่งหน้าหูหรือทากัสนะครับ มายังขอบล่างของใบหู ชี้มายังไหปลาร้านะครับ จากนั้นให้วัดขนาดเฝือกดามคอนะครับ ให้ลากเส้นสมมุติสองเส้นนะครับ เส้นที่หนึ่งผ่านปลายคางนะครับ เส้นที่สองผ่านบ่าหรือ root of neck นะครับ วัดเป็น finger breadth ครับ จากนั้นให้มาวัดขนาดเฝือกดามคอนะครับ วัดวัดให้ได้ตำแหน่งแล้วแต่ละยี่ห้อของเฝือกดามคอนะครับ เมื่อได้ตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วให้เราล็อกให้เข้าที่ครับ จากนั้นให้มาสวมเฝือกดามคอนะครับ พับแผ่นเวลโครเข้าด้านในครับ สวมทางด้านขวานะครับ ค่อยๆสอดปลายของเฝือกดามคอผ่านใต้คอของผู้บาดเจ็บนะครับ ปาดเฝือกดามคอผ่านหน้าอกของผู้บาดเจ็บ ดึงปลายของเฝือกดามคอให้กระชับนะครับ แล้วค่อยติดแถบยึด ตรวจสอบเฝือกดามคอนะครับ ให้ปุ่มของเฝือกดามคออยู่ในแนวเดียวกันกับสันจมูกของผู้บาดเจ็บนะครับ ขอบคุณครับ